สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมารีวิวกับหนังเรื่อง JIU JISU นะครับหรือว่าชื่อไทยก็คือโคตรคนชนเอเลี่ยนนะครับหนังเรื่องนี้นะครับกำกับโดยดิมิทรีโรโกเทติสนำแสดงโดยนิโคลัสเคจแฟรงก์กริสโลและ Tony Jaa หรือพี่จาพนมของเรานั่นเองนะครับหนังเรื่องนี้นะครับจัดจำหน่ายโดย M Picture ก็สวัสดีครับกลับมาพบกันแล้วนะครับกับการรีวิวหนังแบบไม่สปอยกับช่องมาดูหนังกันนะครับก่อนจะดูคลิปรีวิวคลิปนี้นะก็ฝากเพื่อนๆนะครับที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารการรีวิวแนะนำหนังเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับหรือหากดูคลิปนี้นะครับและอยากแชร์ชวนเพื่อนไปดูในโรงนะครับก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปรีวิวหนังต่อไปนะครับ สำหรับเรื่อง JIU JISU นะครับก็น่าจะอ่านแบบนี้เนาะนะครับหรือว่าชื่อไทยก็คือโคตรคนชนเอเลี่ยนเนี่ยก็เห็นตัวอย่างแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องนี้น่าดูเหมือนกันนะครับเพราะว่าประการที่หนึ่งเลยนะครับมีพี่จาพนมหรือพี่ Tony Jaa ของเรานั่นเองนะครับเรียกได้ว่าแสดงนำเลยทีเดียวนะและหนังเรื่องนี้เนี่ยบอกเลยนะครับว่าโอ้โหมีดาราระดับแบบตัวท็อปของฮอลลีวูดมากมายหลายคนอาทิเช่นนิโคลัสเคจนะครับแฟรงกิสโลนะครับจากโห The Purge อย่างนี้นะหรือว่าจาก กัปตันอเมริกา นะครับพี่เขาก็เป็นดาราระดับฮอลลีวูดที่เรียกได้ว่า character จัดจ้านมากนะครับและอีกคนนึงก็คือริกยุนนะที่แสดงใน Olympus Has Fallen แล้วก็ เรื่องเจมส์บอนด์ศูนย์ศูนย์เจ็ดและก็อีกหลายๆเรื่องนะครับเป็นดาราที่เรียกได้ว่าเราคุ้นหน้าคุ้นชินกันอย่างดีเรื่องนี้นะโคตรคนชนเอเลี่ยนเนี่ยก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับนะครับทุกหกปีเนี่ยก็จะมีดาวหางที่จะมาใกล้กับโลกนะครับทำให้มีเอเลี่ยนจากต่างดาวเนี่ยลงมาเพื่อเป็นการเขาเรียกว่าประลองยุทธนะครับกับกลุ่มคนนะครับที่มี skill การต่อสู้ของ JIU JISU เนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นหนังที่โอ้โหนะน่าสนใจนะด้วยพล็อตและอะไรต่างๆที่ผมเห็นพอเห็นปกนิโคลัสเคจถือดาบซามูไรเนี่ยก็คุ้นๆเลยนะครับว่าเฮ้ยมันคล้ายๆกับเคียนูรีฟหรือเปล่าอ่ะแต่เอาเป็นว่าพอมีพี่นิโคลัสเคจเนี่ยไอดอลนะครับขวัญใจวัยรุ่นยุค สองพัน ต้นๆเนี่ยนะครับต้องรู้จักแกอย่างดีมาประกบกับพี่ Tony Jaa นะโหแล้วยิ่งทำโปสเตอร์ปิดคู่กันด้วยโอ้โหอยากดูมากครับคือในฐานะคนไทยเนี่ยก็แน่นอนเห็นพี่ Tony Jaa ต้องไปดูอยู่แล้วในโรงหนังโอเคนะครับแต่ในตัวเรื่องของหนังที่ผมรู้สึกมาทั้งหมดเนี่ยเอาความรู้สึกภาพรวมก่อนเลยนะฮะโอ้ my god นะครับคืออาจจะเป็นเพราะว่าตัวผมเองนะอันนี้บอกไว้ก่อนนะครับเป็นความรู้สึกส่วนบุคคลนะครับอาจจะคาดหวังในเรื่องของบทหนังหรือบทภาพยนตร์มากกว่านี้ไปเยอะเลยก็เลยรู้สึกว่า ตอนดูเนี่ยรู้สึกไม่มีอะไรที่ทำให้เรา ถูกตรึงหรือว่าคิดตามหนังได้เลยเพราะหนังเรื่องนี้นะครับต้องบอกไว้ก่อนนะว่าเขาเน้นแอคชั่นนะครับเน้นแอคชั่นระยะประชิดนะคาราเต้ยูโด JIU JITSU มวยไทยเนี่ยหรือว่าการประลองดาบเคนโดมาครบมาเต็มจัดเต็มนะครับฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากจะดูหนังหรือชอบหนังแอคชั่นประเภทที่เป็นศิลปะป้องกันตัวตลอดทั้งเรื่องแบบที่บทไม่ต้องคำนึงเน้นต่อยเตะอย่างเดียวเนี่ยน่าจะชอบนะฮะแต่สำหรับผมเนี่ยผมคิดว่านะถ้าเกิดมีเรื่องของ dialogue เรื่องของมิติ ของตัวละครหรือว่าบทของหนังเพิ่มเข้ามาอีกสักนิดนึงเนี่ยผมน่าจะถูกใจมากกว่านี้นะฮะ คือพอดูไปปุ๊บมันต่อยเตะจนรู้สึกว่า ง่วงอะนะครับง่วงจริงๆอันนี้ความรู้สึกผมนะครับคือพี่ๆหลายๆคนที่ดูมาอาจจะชอบมากนะแต่ผมรู้สึกว่าง่วงในหลายๆซีนคือมันเป็นการดูคนต่อยเตะซ้ำกันไปซ้ำกันมาเนี่ยตลอดแทบจะทั้งเรื่องนะฮะคือข้อดีเนี่ยนะครับคนดูหนังแอคชั่นแนวนี้หรือเด็กๆดูที่ไม่อยากจะดูเรื่องบทไม่อยากจะดูบทพูดอะไรมากเนี่ยชอบแน่ๆนะครับแต่ถ้าใครนะที่ชอบหนังที่มีมิติเยอะๆบทภาพยนตร์ลึกๆนะครับให้คิดตามเนี่ย อาจจะไม่ค่อยชอบกับเรื่องนี้เท่าไหร่แต่เอาเป็นว่าทีเด็ดของหนังเรื่องนี้บอกเลยว่าฉากแอคชั่นไม่ธรรมดาทุกฉากนะครับทุก คิวบู๊ต่างๆเนี่ยโอ้โหบอกเลยนะครับว่าคนที่แสดงเนี่ยต้องมี skill อย่างสูงมากพอสมควรคือแค่เห็นฉาก long take ของพี่จาซีนหนึ่งตอนเปิดตัวเนี่ยผมก็ว้าวมากเลยนะได้ข่าวว่าซ้อมกันเป็นเดือนนะครับคิวนั้นคือ long take จริงๆนะครับอันนี้ก็คือข้อดีของหนังเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับภาพรวมจุดแข็งของหนังคือฉากแอคชั่นการต่อสู้ระยะประชิดทั้งหมดเลยนะฮะนี่คือจุดแข็งแต่ว่าจุดอ่อนเนี่ยเยอะมากพอสมควรนะครับเริ่มตั้งแต่เรื่องบทเลยเรื่องบทภาพยนตร์ไม่มีอะไรมากครับคือในหนังตัวอย่างบอกมายังไงบทมีแค่นั้นเลยครับผมฉะนั้นใครที่อยากจะมาดูแอคชั่นคาดหวังแอคชั่นมาดูเรื่องนี้จะจุใจนะฮะแต่ถ้าเกิดใครที่อยากจะมาดูเรื่องบทมิติลึกล้ำหรือดูอะไรให้มันลุ้นยากๆหน่อยเนี่ยอาจจะเบื่อแล้วก็หลับกันไปเลยก็ได้ผมสารภาพนะผมวูบไปนิดนึงในด้านที่สองนะครับดารานักแสดงดารานักแสดงแต่ละคนเนี่ยโอ้ตัวท็อปมากๆนะครับแล้วก็นำมาแสดงหนังเรื่องนี้เรียกได้ว่าเป็นซูเปอร์สตาร์ระดับฮอลลีวูดหรือว่าระดับโลกนะทั้งยุโรปอเมริกันหรือว่าฝั่งเอเชียมีครบเลยนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าหนังเรื่องนี้ไม่ได้มี skill การแสดงอะไรที่ต้องให้ถ่ายทอดแบบลึกล้ำหรือว่า โอ้โหมาตรฐานสูงสื่อสารอารมณ์แบบระดับแบบหนังดราม่าอะไรแบบนั้นน่ะแต่หนังเรื่องนี้ดาราที่มาแสดงเนี่ยจะแสดงคิวแอคชั่นคิวบู๊กันเป็นส่วนใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมถือว่ามีมาตรฐานมากๆนะครับเพราะมาตรฐานของแต่ละคนทำเอาไว้ดีในทุกๆเรื่องนะครับทุกซีนแอคชั่นดีหมดเลยเพราะฉะนั้นผมให้อ่าอยู่ในระดับมาตรฐานเลยนะครับด้านต่อไปคือองค์ประกอบฉากองค์ประกอบศิลป์แสงสีเสียง ในด้านนี้นะนะครับผมต้องบอกตามตรงนะครับว่าผมดูแล้วรู้สึกว่าเหมือนดูหนังเกรด B ในโรงหนังนะครับไม่รู้ว่าด้วย เหตุอันใดนะคือผมรู้สึกว่าเหมือนกำลังดูหนังซีรีส์ยุคปี สองพัน ยุค เก้าสิบ นะครับคือสีโทนภาพเป็นแบบนั้นในความรู้สึกของผมนะ lighting แสงเนี่ยผมเห็นนะว่าเขาจัดนะครับแต่ก็ไม่รู้สึกว่ามันมันมีความเป็นดีไซน์ที่ลงตัวและทำให้รู้สึกว่ามีอะไรที่น่าดึงดูดเลยนะครับในมุมกล้องของฉากแอคชั่นเนี่ยทำออกมาได้ดีนะแต่ว่าด้วยฟิลเตอร์และโทนของภาพเนี่ยทำให้มันรู้สึกว่าเอ๊มันไม่ถึงยังไงก็ไม่รู้นะครับและโดยเฉพาะ เอ่อ ซี จี คอมพิวเตอร์กราฟิกโอ้เรียกได้ว่าแข็งมากๆ แข็งมากๆเหมือนตอนเราดูหนังจากจากวงวงช่องอ่าหลายสีนะฮะแบบนั้นเลยในความรู้สึกของผมนะครับจึงรู้สึกว่านี่คือจุดอ่อนมากๆเลยจนผมนั่งดูไปแล้วก็คิดว่าเฮ้ยมันได้ทุนสร้างเท่าไหร่นะครับอาจจะได้ทุนต่ำมากๆเลยนะฮะจึงทำให้ทั้งงานภาพและ ซี จี แล้วก็เอ่อ location เนี่ยมันดูแบบ เป็นหนังเกรด B ไปหมดนะครับอันนี้ในความรู้สึกของผมนะซึ่งเพื่อนๆดูอาจจะไม่รู้สึกแบบผมก็ได้ฉะนั้นเนี่ยผมจึงรู้สึกว่าในด้านองค์ประกอบฉากองค์ประกอบศิลป์แสงสีเนี่ยโอ้นะครับ ต่ำกว่ามาตรฐานของหนังระดับที่จะเข้ามาฉายในโรงคือถ้าบอกว่าเป็นหนังเกรด B เนี่ยได้เลยได้เลยนะฮะคือหนังนี่เป็นหนังแบบ A บวกของระดับหนังเกรด B อ่ะประมาณนั้นแต่ถ้าเกิดว่าให้ขึ้นหนังแบบบล็อกบัสเตอร์เข้าโรงฉาย cinema เนี่ยผมว่าน่าจะอยู่แบบ ยากครับยากแล้วก็ดนตรีประกอบเนี่ยมีตลอดทั้งเรื่องนะครับบรรเลงคลอเคลียร์กันไปแต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าช่วยอะไรกับตัวหนังเลยเสียงประกอบเนี่ยทำออกมาได้ดีนะเสียงชักดาบต่อยเตะก็ทำออกมาได้กระแทกพอสมควรเหมือนกันนะครับทำให้เราที่ดูฉากแอคชั่นเนี่ยโอ้รู้สึกว่าเหมือนกระแทกได้จริงพอสมควรฉะนั้นนะครับกับหนังเรื่องนี้โคตรคนชนเอเลี่ยนหรือว่า JIU JITSU นะครับเต็มสิบเนี่ยผมให้คะแนนภาพรวมทั้งหมดไป สี่เต็มสิบครับ ฟังไม่ผิดครับโคตรคนชนเอเลี่ยนเต็มสิบผมให้คะแนนภาพรวมทั้งหมดไป สี่เต็มสิบ ก็นะครับนี่คือคะแนนที่ผมให้จากความรู้สึกของผมหลังดูนะเดินออกมาจากโรงก็ประมวลอยู่พอสมควรนะครับแต่เรื่องนี้นะใครที่อ่าเป็นคอหนังอ่า รางวัลหนังที่มีมิติเนื้อเรื่องเยอะๆหรือว่าทักษะการแสดงสูงๆนะครับอาจจะผิดหวังนะแต่ว่าใครที่ชอบหนังแอคชั่นนะครับไปดูเลยครับยิ่งแอคชั่นแบบการต่อสู้ประมือกันเนี่ยประชิดตัวเนี่ยรับรองว่าคุณต้องชอบหนังเรื่องนี้แน่ๆจะได้เห็น skill ของดาราที่เข้าฉากแอคชั่นเนี่ยบอกเลยนะครับว่าโหดและก็เทพมากๆกับ skill ของหนังเรื่องนี้ในการเล่นฉากแอคชั่นนี่คือจุดแข็งของหนังเรื่องนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจึงแยกประเภทเอาไว้เลยนะครับว่าใครที่เป็นแฟนพี่ Tony Jaa นะครับและใครเป็นแฟนหนังบู๊แบบระยะประชิดไม่ควรพลาดนะควรจะไปดูในโรงแต่ใครที่ไม่สันทัดกับหนังแนวนี้นะครับที่ผมไม่ได้พูดถึงก็ ไปดูวันพุธก็ได้นะครับพุธหน้าก็ได้นะครับและนี่ก็คือความรู้สึกหลังดูของผมนะครับก็สิ่งที่ผมพูดมาเป็นแค่ความรู้สึกส่วนบุคคลนะอย่าเอามาตัดสินว่าหนังเรื่องนี้ดีหรือไม่ดีอย่างไรเพื่อนๆควรไปดูด้วยตาฟังด้วยหูและสัมผัสด้วยความรู้สึกของตัวเองก็จะดีมากๆครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้สุดท้ายก็ขอฝากแอปช้อปปิ้งออนไลน์ที่มีชื่อว่า YouPick นะครับแอปพลิเคชันนี้เป็นของ Lazada ใครที่โหลดเข้าใช้ก็จะเจอกับสินค้าที่ได้ส่วนลดมากถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สินค้าที่ส่งตรงจากผู้ผลิตและร้านค้า เอส เอ็ม อี ทั่วไปแบบโดยตรงนะซึ่งโหลดเข้าใช้ฟรีแล้วได้รับ คูปองสามสิบบาทและโปรโมชั่นมากมายในนี้นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งห้างบนมือถือที่ให้เราได้ search ของดีราคาถูกอีกหนึ่งแอปพลิเคชันนะครับก็สามารถโหลดทาง Google Play หรือ App Store ได้เลยแล้วใส่รหัสหนึ่งสี่สี่แปดสี่หรือกดที่ลิงก์ปักหมุดที่ผมทิ้งเอาไว้นี้ได้เลยนะครับโอเคนะครับสุดท้ายกับ JIU JITSU นะครับโคตรคนชนเอเลี่ยนใครเป็นแนวแอคชั่นชอบหนังแนวนี้เป็นติ่งพี่ Tony Jaa ไปดูเลยครับหนังเรื่องนี้จะทำให้เราจุใจกับฉากแอคชั่นที่ดีไซน์ออกมาระยะประชิดตัวประมือกันเนี่ยทำออกมาได้ดีเลยทีเดียว โอเคครับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับสุดท้ายอย่าลืมกด subscribe และก็กระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปรีวิวต่อไปครับสวัสดีครับ